Detail ละเอียดนะทำแบบโหโคตรดีเลย
อืมอืม
ใช
มันแบบมัน smooth มากๆเลยอะ
่
ใช่หนึ่งสองสามไปห้าครับผม
ห้า
ไปลาโล reaction วันนี้นะคะ เราอยู่กับ Pokemon Concierge นะคะ ผลงานจาก Netflix นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ไปดูกันครับ
ไป
คือว่าฉันจะมาเริ่มงานที่นี่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ฉันชื่อฮารุค่ะ
อืม
น่ารัก
น่ารัก
Welcome to the place.
โอ้ น่ารัก
เพราะงั้นงานของพวกเราก็คือการดูแลโปเกมอน
เฮ้ย
เฮ้ยตัวคางเงะ
เหล่านี้ให้มีความสุขจ้านั่นก็คือโปเกมอนคอนเซียร์จจ้า
มาจนได้แฮะ
เฮ้ย
โปเกมอนรีสอร์ท
หืม
เหรอ
อุ้ย
พีเจียนมาเนี่ย
ใช่
ไม่เคยใช้เวลาแบบนี้มาก่อนเลยนะ
แล้วก็ทำให้โปเกมอนที่นี่นะ
เฮ้ย
พาริกอน
รู้สึกเหมือนกับที่คุณฮารุรู้สึกทีนะ
โกดัก
คอดัก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย แต่ว่าโปเกมอนอยากให้เราทำอะไรให้เนี่ย เขาบอกเราไม่ได้นี่ ฉันยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าต้องทำอะไรบ้าง
คนเราเองบางทีก็ไม่พูดตรงๆเหมือนกันนี่
เป็น
บอกให้เดาเอาซิแบบนั้นน่ะ
ตัวเล็กไปละ
がむしゃらに頑張ってきたけど
ทุกคนน่าสนใจใช่ไหม
โอ๊ย ดูสิ สีนี้ก็คือฮันเนโกะ อันนี้มิซึโกโร่อ๋อ สีเหลืองก็คือพิกะ อ๋อไม่สิโคดักต่างหาก
เกือบจะปิกาจูแล้ว
Let me show you around the dreamy place you stay. Everyone is smiling.
อ้าว วันนี้ก็มาทำงานอย่างสนุกสนานกันอีกวันเถอะ ขอต้อนรับสู่โปเกมอนรีสอร์ทค่ะ
โอ้สดใส
น่ารักมาก
วันนี้จะมีโปเกมอนแบบไหนมานะ
โอ้โห
ว้าวที่ Netflix ยี่สิบแปดธันวาคมนี้
ยี่สิบแปดธันวาอีกแล้ว
เข้ารัวๆเลยวันนี้ยี่สิบแปด
ต้องบอกว่า
น่ารัวๆจริง
อือหือ
โคตรดีเลยเชโ
โคตร
น่ารัก
ด
น่ารักคือปกติอ่ะเราก็เห็นโปเกมอนเป็นแต่แบบว่าภาพสองมิติเหมือนกันเนาะ
มากน่ารักแบบ อือหือ
ใช่ใช่
เราไม่เคยเห็นเป็นแบบ feel stop motion เผื่อใครยังไม่รู้เออลายเส้นอันเนี้ยมันจะเป็นสตูดิโอเดียวกับเรื่องลีลาคูมาที่เป็น stop motion ที่ลงใน
อือหือ
Netflix เหมือนกัน ลองไปหาดูได้ลายเส้นเดียวกัน
อืม
อือหือ
เลย น่ารักมาก มันยิ่งเพิ่มความแบบความละมุนความน่ารักเหล่าน้องๆโปเกมอนเนาะแล้วก็ชอบที่มีความแบบว่ามันไม่ใช่แค่ปั้นดินน้ำมันอย่างเดียวมันยังมีความแบบว่าเป็นผ้าๆ
อ่าฮะ อือหือ เป็นผ้าอ่า
เป็นปุยอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักเป็นเรื่องราวของฮารุเนาะแบบว่าสาวที่เป็นฝ่ายต้อนรับคนใหม่ในรีสอร์ทนี้
ใช่ อือหือ อือหือ
อืม
อืม
ใช่
ก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของงาน production
อืม
ในมุมผมก็ผมรู้สึกว่าเอ่อ
อือหือ
detail ของโปเกมอนที่เป็นภาพ stop motion น่ะ
อืม
อือหือ
detail ละเอียดนะ
ละเอียด
มาก
ทำแบบโคตร
ละเอียด
มากอืมอืม
ทำแบบโหโคตรดีเลยเหมือนแบบงานเนียนกริบเลยเออมี detail มี texture อะไรที่แบบ
ขน แบบอะไรแบบเออเห็นชัดหมดเออ
แล้วก็ภาพมันค่อนข้าง smooth เนาะมันเป็น
อ่าอ่าอ่า
ใช่พี่
stop motion ที่แบบว่าแม่งเขาคงทำหลายเฟรมมากๆ
อ่า
มันแบบมัน
ใช
smooth มากๆเลยอะ
่
ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือชอบเพลงประกอบมากเพลงประกอบโคตร
อือหือ
เออ
ทำให้แบบ ทุกโทนมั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 นมีความเป็น feel good ขึ้นมา
อือฮึ
ใช
เลยอะแบบ
่
โอ้โหให้ให้
อือฮึ ใช่ใช่เรื่องนี้แบบน่ารักสดใสแล้วก็ด้วยความที่แบบว่าอ่ะผมเคยดูแบบ
เรื่องนี้ดีจริง
movie ก่อนๆมา
อืม
อืมอืมอืม
ส่วนมากมันก็จะเป็นแบบแนวแบบอ่ะอาจจะมีแบบหลุดสามมิติมาบ้างสอง
อ่
อ่า
มิติมาบ้างอะไรเงี้ยแต่พออันนี้แบบมันต่างออกไปจากทุกอันที่แบบว่าเออเราดูมาอะไร
า
อืม
ประมาณเนี้ยเออแล้วก็เห็นแบบว่าเอกลักษณ์มันก็คือการใช้พลังใช่ไหมเอออัน
ใช่
อืม
อ่า
นี้ก็แบบอยากเห็นว่าเออพลังของแต่ละตัวที่แบบเอามาใช้กับรีสอร์ทเอามาใช้กับอะไรเงี้ยแล้วก็ภาพที่มันจะต่างไปจาก ทู ดี อะไรเงี้ยเออมันจะเป็นยังไง
อืมอืมอืม อ่า
อือฮึ
เป็นแบบมิติใหม่ของ Pokemon เลยนะ
เออ
เป็นมุมมองการนำเสนออีกอันหนึ่งของของเขา
ควรค่าแต่การแก่การดู
อือฮึ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเอ่อโชว์พลังอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าอันเนี้ย
อ่าฮะ
อืมอืม
มันเป็น feel แบบว่ามาอยู่ที่รีสอร์ทเนาะเหมือนเป็นการแบบว่าเป็นความพักผ่อนหย่อนใจเราอาจจะได้เห็นแบบมุมใหม่ที่เขาแบบมาพักผ่อนมาแบบมาโชว์
อ่า ชิลๆสบาย
วัน
ความน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยสู้กันเทรนเนอร์กันอะไรเงี้ยเออ
เออ ใช่
วันว่างๆของเหล่าโปเกมอน
เออ
เออ
<laughs> อะไรประมาณนั้น
เออน่าดูน่าดู
เป็นแบบ walk one day อะไรอย่างเงี้
ใช่ใช่
<laughs> อะไรอะไรอะไรอย่างนั้นเนี่ย
ย แบบน่ารักมาก
เสียงเสียงภาคไทยเป็นไงบ้างพี่เท่าที่ฟัง
เฮ้ยเฮ้ยเสียงภาคไทย
ๆโอเคนะ
อืมดี
ดีนะแบบ จำเหมือนเสียงเหมือนเสียงมีเสียงมีเสียงเอ่อคุณป้าคนหนึ่งที่เคยพากย์การ์ตูนที่เราอ่ะน่าจะเคยสัมผัสมาในวัยเด็กหลายๆตัวละคร
อ่าเป็นเสียงที่แบบคุ้นหูอะไรอย่างงี้
เอ่อ
ใช่ใช่
อืม
มีความเหมือนโนบิตะแบบเหมือนโดเรมอนน่ะเสียงอ่ะโทนเสียงอ่ะ
ใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
คล้ายๆนะ ไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่า
ทีมภาคที่มาภาคคิด
น่าจะใช่
อืม
ว่าน่าจะแบบมืออาชีพพอสมควรเพราะว่ารู้สึกแบบไม่ได้ติดขัดอะไรมัน smooth ไปกับ
ใช
ใช่ใช่
ตัว
่
เสียงพากย์
ละคร
smooth มาก
ใช่ค่อนข้าง
ทีมภาค Netflix การันตีอยู่ละ
จริง
ๆใช่
ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะพลาดไม่ได้เลยกับเรื่องนี้แบบว่าถ้าไม่มีอะไรดูเรื่องนี้เอาไว้ดูชิลๆในแบบว่าส่งท้ายปีใหม่ได้
ใช่
เพราะว่าแบบสตรีมมิ่งลง Netflix เนาะ
อ่ะ
อืม
เราลืมไปอันหนึ่งพี่
ให้คะแนน
เราลืมให้คะแนน
อ่ะ
อ๋อ
เออเราเราเพลินไงเราเพลินไง
เพลินเพลิน
เพลิน
เออ
เพลิน
จริง
อ่ะพูดพร้อมกันเลย
อ่ะเริ่ม อ่ะ
อ่า
เฮ้ย
พูดพร้อมกันเลย
อ่ะพร้อมกันเลยวัดใจวัดใจ
ไปนะ
อ่าน่ะนับเลย
หนึ่งสองสามไป
ห้า
ห้าครับผม
มันน่าดูไงมัน
เอกฉันท์สุดๆ
เออมันน่าดูมันน่าดูมันน่า
น่าดูไง
มันน่า
ดูจริง
เออมันสดใส
ดูมากคือแบบว่าเราโตมากับโปเกมอน
อ่ะอ่ะ
ๆใช
อยู่แล้วเนาะเรายิ่งแบบ
อ่ะ
่
ว่าตอนนี้แบบเราได้มาเห็นเขาในมุมมองใหม่
ใช
ใช่
่
ๆภาพสวยภาพน่ารัก feel good อย่างนี้ทำไมจะไม่ให้ห้า
ใช่ นานๆทีจะเห็น stop motion ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
เออ
ใช่งาน production ดีโคตรโคตรบอกแค่นี้ครับ
เอ อ
จัดไปครับสำหรับใครที่อยากดู Pokemon ในสไตล์ stop motion นะคะแล้วก็ปล่อยใจ joy ๆในวันปีใหม่อะไรอย่างนี้ก็สามารถรับชมได้ที่ Netflix นะคะวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ
จัดไปครับ
บ๊ายบาย
ฉันเลือกนายแล้วนะ
ลาโลภดูทุกเรื่อง